ตามข่าวดีๆกันหลายเรื่องโดยเฉพาะของขวัญปีใหม่
ของขวัญปีใหม่ก็แน่นอนว่าหลายคนก็ไปหาซื้อกันนะครับ
อืม
แต่ว่ารัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีท่านก็โอ้โหเป็นห่วงเป็นใยพี่น้องประชาชนไปลงเองเลยนะครับไปดูพื้นที่ว่าเอ๊ะที่ไหนยังไงบ้าง
ค่ะ อืม
ซึ่งนางพวงเพ็ชรชลละเอียดรัฐมนตรีว่า รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับ
ค่ะท่านพวงเพชรชุลละเอียด
ใช่ครับท่านพวงเพ็ชรท่านก็
ค่ะ
ไปดูเรื่องของการเนี่ยแหละ ในฐานะที่ดูเรื่องของการคุ้มครองผู้บริโภคด้วยนะ
อืม
ท่านก็ไปลงพื้นที่ตรวจสอบฉลากสินค้ากระเช้าของขวัญในช่วงเทศกาลปีใหม่ครับคุณผู้ฟังครับร่วมกับสำนักงานเขตจตุจักร
อืม
เพื่อให้ผู้ประกอบธุรกิจเนี่ยใครผลิตนะฮะกระเช้าสินค้าต่างๆเนี่ย จัดทำฉลากสินค้าให้ถูกต้องตามกฎหมายให้ถูกต้องแล้วก็คุ้มครองผู้บริโภค ให้ได้รับข้อมูลที่ถูกต้องเกี่ยวกับสินค้านะครับที่เซ็นทรัลลาดพร้าวโลตัสลาดพร้าวอย่างเงี้ยนะฮะคุณผู้ฟังครับ
ค่ะ ท่านก็บอกว่า ช่วงก็ ของขวัญปีใหม่มอบให้คนที่เราเคารพใช่ไหม
ใช่ อือฮึ
ทางสรรพสินค้าร้านค้าก็จะมีการจัดกระเช้าท่านก็เลยฝากหน่อยนะคะให้คือบางคนเขาก็สู้ นะ
ครับ
มีบางคนที่เอาเปรียบลูกค้าท่านก็บอกว่าฝากกันหน่อยบางคนเอาเปรียบผู้บริโภค กาดเอาสินค้าไม่มีคุณภาพใกล้หมดอายุเนี่ยมาโอ้มา
ไปใส่ไว้ในกระเช้าอืม
บรรจุในกระเช้า
ครับ
ไม่แสดงรายการให้ถูกต้อง
ครับ
นะคะท่านก็เลยขอให้ผู้บริโภคพวกเราเนี่ยลูกค้าทั้งหลายเนี่ยเลือกซื้อแล้วกัน
ครับ
นะคะพิจารณาจากข้อมูลฉลากสินค้าอย่างรอบคอบว่าสินค้าเนี่ยดีนะบางที่เนี่ยห้างบางห้างเขาก็จะมีกระดาษมาให้เลยนะคะว่ารายการสินค้ามีอะไรราคาเท่าไหร่
ในนั้นมีอะไรบ้างใช่ไหม อืม
วันหมดอายุเมื่อไหร่ นะคะแล้วก็จะได้รู้กันว่าเป็นยังไงเราเองก็ตรวจสอบค่ะโดยเฉพาะชุดของขวัญถ้าไปเจอว่าเอ๊ะมันไม่โอเคมันชำรุดมันหมดอายุมันไม่ได้เนี่ย
ครับ
นะคะแจ้งไปเลยหรือจริงๆแล้วสามารถนำไปเปลี่ยนได้ที่ห้างสรรพสินค้าที่ขายนั่นแหละไม่เกินวันที่29กุมภาพันธ์ปีหน้า
เพราะ เพราะว่าเขาต้องรับประกันอยู่แล้วนะ
นะคะแล้วก็ถ้าผู้บริโภคหรือว่าลูกค้าพบว่ากระเช้าของขวัญปีใหม่เนี่ยไม่มีการจัดทำฉลากก็แจ้งเบาะแสได้ที่สคบเขามีสายด่วนนะคะ1166 1166นะคะหรือจะเข้าไปที่แอปพลิเคชัน
อืม ครับ
OCPB Connect ก็ได้เว็บไซต์ www.ocpb.go.th ค่ะ
ครับ